กิมาวุโส ติจีวรานิ สัพพัง นะชินทติสัพพะขันธังนะชินทติ ขันธังเอกังขันธังเอกังชินทตินะสัพพังชินทติ ปัญจขันธัง ปัญจขตุงชินทติ นะ อัฏฐขันธังนะชินทติ อัฏฐกุสินะชินทติ เอวังกลิตวา อธิฐานังกาตุงสโกสิ อธิฐานังกาตุงสโกติ
ติสิวรังสัพ
สัพพังนะชินทติ
ติสิเวเอโกวะ
อามะโอโส
เอโก
ผมไม่ได้เอาพระบาลีมาในพระบาลีจะ กังขาฎีกาอยู่ตรงไหน
ปริวัตนา